สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่ง หอมนะจ๊ะเนาะ หอมที่เฮาปลูก ในน้ำในฟองน้ำเนาะเป็นผักไฮโดรจ้ะ ลองปลูกเบิ่งจ้าพี่น้อง นี่ ถาดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อายุได้2 มื้อแล้วจ้ะมื้อคืนที่สองเนาะ มื้ออื่นก็สิผสมปุ๋ย ให้เพิ่น ทดลองปลูกถาดเดียวจ้าพี่น้อง ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะเคยเบิ่งใน YouTube เพิ่นพาเฮ็ดเนาะก็เลยว่าเฮ็ดนำเพิ่น นี่เป็นหอมแบ่งจ้าพี่น้อง กำลัง แตกใบพอดีเลย หอมเป็นหอมใหม่เลยจ้าพี่น้องนึกว่าแต่มันจะบ่ออกเนาะ เบิ่ง เพิ่งออกจ้า กำลังสิแทง ใบพอดีเลย ใช้เวลา2 มื้อจ้าพี่น้องนี่ถาดนี้ได้2 มื้อแล้วจ้า เบิ่ง นี่เริ่มสิมีฮากแล้วจ้าพี่น้องมั้ง อันนี้ยังบ่ทันได้เติมปุ๋ยแล้วจ้าว่าจะเติม มื้ออื่นเนาะให้มัน ได้อีก2 มื้อเพิ่นว่าให้ได้2 มื้อก่อนเนาะ ศึกษาใน YouTube จ้าพี่น้องก็เลยเอามาปลูกเบิ่งเนาะมันบ่มีพื้นที่ปลูก อันนี้เป็นหอมแบ่ง จ้าหอมแบ่งใหม่บ้านเฮาเนาะเก็บออกมาก็ ให้มัน แห้ง ให้มันแห้งไว้ประมาณ เดือนกว่าๆเนาะก็เอามาปลูกต่อ หอมแบ่งเด้อจ้าบ่แม่นหอมแดงหอมแดงก็ปลูกได้คือกันจ้าเฮ็ดแบบกันเนาะ มาหล่อนหัวออกแล้วก็ เสียบใส่ ฟองน้ำจ้า อันนี้เป็น ฟองน้ำที่สั่งมาในเน็ตคือกันเนาะจ้ะเนาะ ลงทุนสั่งมาเลยจ้ะสั่งมาอันแล้วก็มาเสียบไว้ อันนี้ได้ แผ่นหนึ่งก็ได้6โอ้ย96 96ช่องนะจ๊ะอันนี้บ่ พอ96จ้ะเพราะว่าอัน มันเลย เพราะอันถาดนี่มันน้อยกว่านะจ๊ะเพราะอันนี้มันหลายกว่าก็เลยเอาออกแถวหนึ่ง ก็ เหลือส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง เสียบลงน้ำธรรมดาซื่อๆนะจ้า ก็ได้ผลผลิตแบบนี้นะจ้า เอาไว้อัน อีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะค่อยมา อัปเดตไปเรื่อยๆก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะเอาลงกล่องปลูกนะจ้ะเป็นกล่องโฟม ปลูกนี่หม้องนี้จ้ะ แล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะกล่องปลูก ก็มีถ้วยปลูกนำจ้ะ เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ ปุ๋ยเราก็มีแล้วเราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ว่าทดลองปลูกมันจะเป็นแนวใดเนาะมันจะงามคือเพิ่นบ่เนาะ สำนี้ก็พอแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมา เบิ่งกันเรื่อยๆนะจ้า